สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ครอบครัวเราสิพากันไป วัดเนาะพี่น้องไปทำบุญเนาะ ไปกันหลายคนพี่น้อง
สบายดีก่อน
น้องน้ำคิงก็ไปเห็นบ่สบายดีนะสบายดีครับสบายดีมั้ง
สบายดีงามๆถูกงาม
ไว้
อีหนุ่มกินกาแฟบ่
เนี่ย
สบายดีพี่น้อง
แล้วก็
นายพระดาวเนาะ
น้อยมาละ
<laughs> เออ
แล้วก็แม่น้ำคิงก็สิไปนำแต่ว่า
พากันไปทำบุญ
น้องสายป่านบ่ได้ไปเนาะกับแม่เพิ่นเพราะว่า เป็นแม่ลูกอ่อนอยู่เรือน ส่วนน้องสุกไปเซเนาะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นไปเซเพิ่นไปซื้อของ มาแจกให้นักเรียนนั่นแหละเนาะ
อ๋อ
มื้อนี้ ก็เลยบ่ได้ไปก็เลยไปแต่ ครอบครัวเรา แล้วก็ มีครูจอยแล้วก็ มีแม่ครูจอยแล้วก็มีป้ายอมเนาะแล้วก็มีอีพ่ออีแม่พี่น้อง
แม่นหลายคนเถิดพี่น้องไป
แบบ หลายคนนะแต่ว่ารถเท่านี้ก็สิขี่ซาเล้งไปเนาะ
ซาเล้งแล้วก็รถจักร
เราบ่มีรถใหญ่หั้นนะพี่น้อง
แม่น
มีก็มีแต่รถไถมันก็สิช้าเนาะคันสิเอารถไถไปมันก็ไกลเติบหั้นนะ ซาเล้งคะแนมันก็ไวเติบ เพราะว่าหนทางมันก็ระยะทางมันก็ไกลแหน่เนาะเพื่อสิไปฮอด
เศร้า ประมาณ20กว่าพุ่นแหละ
แต่ว่าทางมันยากหั้นนะมันบ่แม่นทาง แบบว่าทาง บ่แม่นทางปูยางว่าซั่นซะพี่น้อง
<laughs> ทางมันเป็นดุดคุ้มเป็นบ่อกระดูกคุกคิ
เออเป็นคุ้มเป็นบ่อนะ แต่
เออ
ไปเบิ่งบรรยากาศตอนไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไป
จ้อยก็สิเอารถนะเอารถมันอีกนะ
เออเอาไปแล้วมันยังบ่หนักเคยอยู่นี่ตาม
มันก็บ่นะ
เอาตั้งใช่เอาไว้
ไปย่างก็ได้อีก ต้องไม่หันแต่กระทุง
ตั้งเนาะ แบบนี้
เนี่ยร้อนก็ไป
เออ ไป เอาขี่รถจักรคันรถจักรก็เอาซาเล้งไปคันหนึ่งแล้วก็รถจักรไปสามคันเนาะ รถ
ไปแล้วทิ้ง
เนาะแล้วก็รถบาดอนแล้วก็
ไป
รถครูจอย
ไปลำใหญ่ไป เอาไปไป
ไปวะ
ไป
ไป
มามา
กำลังไปพี่น้อง
ทางก็สิยากแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
เออ กระดุกกระดิก
พี่แม่ไปก่อนครูจอย
ผู้ย่าบ่นั่งซาเล้ง
เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ทางมันก็สิเปื้อนแหน่น้อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ง่ายเนาะ
แต่ก็บ่ง่ายเนาะ
ถ้าฝนบ่ตกก็ง่ายพี่น้องเอ้ยฝนตกก็ทางก็เปื้อน
อืม
กำลังฮอดบ้านน้องแฮกำลังฮอดบ้านน้องแฮก
บ้านหนองแห้งบ่นี่
อืม
โอ้
อือหือ
โอ้ ข้างหน้าบ่แห้งได้
สำบายแต่ขี่ซาเล้งแล้วมันบ่ดก
<laughs>
อืม
แม่บ่ขี่ซาเล้งไป แม่นะบ่ขึ้นซาเล้ง
คงบ่ได้เนาะ
ขึ้นซาเล้งก่อนติ
ตกอยู่ในนี่
แหน่ไปไกลโพด
ขึ้นเหยียบเอาก็ได้ขึ้นเหยียบเอาก็ได้
<laughs>
เออนะยืนข้างๆก็ได้เด้อแม่เอ้ย
ไปไป อืม หนทางก็สิประมาณนี้แหละเนาะ <laughs>
บ่มีรถใหญ่พี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้หมื่นเด้ออะไรๆๆ เออๆๆ
ไปหรอมอยู่นี่ละ
จ้องก็บ่เอาเนาะพวกเจ้าเนาะ ไปแล้วไปพ้อกันอีกข้างหน้าพี่น้อง
อืม ฮอดบ้านยังเนี่ยเฮ้ย
แก่งโคนแก่งโคน
อ้ามีครัวพร้อม โอ้ๆ <laughs> ครั้งแรกเดะนี่
ว้ายสูงอีหลีเนาะ
สูงเนาะ
ครัวก็บ่มีแนวอ้อมข้างซ้ำ
แม่น ขัวข้ามขัวแก่งโคนเพิ่น ข้อยหาก็เคยมาบ้านแถวนี้ครั้งแรกเดะ ผ่าน
รถคันนั้นบ่ขึ้นเลย
แฮ่ สมาคาเดะ
เอ๊ะ ตามครัว
ขนาดรถเป่ายังคาเนาะ
มันฝนตก
คือว่าเดะฝนตกวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันเปื้อน ขามโอ๊ยเอ๊โอ้ยขัวตัวนี้แฮ่งเป็นตาเสียว แนมทางอะนะ <laughs>
ขึ้นอยู่บ่ ขึ้นอยู่ดอก โทษเลยบ่ เกือบบ่ขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้อง วัดชัยมงคลวนารามหวานคำให้ ส่วนทางนั้นจะเป็นที่พักสงฆ์เนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ่อนนี้ ເພິ່ນຊິເປັນບ່ອນສັນເຂົ້າສັນຫຍັງນະ ແຕ່ວ່າເຮັດຊັກຜ້າຊັກສະບົງຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພິ່ນກໍຈັ່ງຊິຂຶ້ນໄປພຸ້ນເນາະ ຂຶ້ນໄປ ເພິ່ນນອນເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າບ່ອນນີ້ເປັນກຸຕິບ່ອນກິນເຂົ້າ ຫຼືວ່າບ່ອນຟັງທຳອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິເປັນຢູ່ລຸ່ມໃກ້ໆບ້ານ. ກຳລັງມາຮອດ ນ້ອງກໍມາກ່ອນໝູ່ <laughs> ຊື້ນ້ຳມາ ຊື້ນ້ຳມາ ແຕ່ວ່າ
ດຽວ ຊື້ນ້ຳ ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຊື້ແຫຼະ ເຂົາວ່າເຮົາກໍເລີຍຊື້ມາ
ກໍພໍດີນັ້ນ ໃຫ້ວ່າຊິໃຫ້ອີ່ພໍ່ແວ່ຊື້ໃຫ້ນະ ເຮົາກໍເລີຍຊິຊື້ນ້ຳຊື້ຫຍັງມາຖວາຍແຫຼະ ແຕ່ວ່າກໍຊິຖວາຍປັດໄຈຫຍັງທີ່ມີ ອັນນັ້ນ ແມ່ຈາກຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍອັນນັ້ນ ສົ່ງເງິນມາເນາະ ສົ່ງເງິນມາ 1,000 ເພິ່ນມາໃຫ້ຖວາຍເຮັດບຸນນະນຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍບ່າວດອນກໍຊິຊື້ນ້ຳຊື້ໃນ ແລ້ວກໍຖວາຍປັດໄຈເລັກນ້ອຍໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍຈັ່ງຊິພາກັນເມືອຟັງທຳຟັງຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ຍັງຖ້າອີ່ພໍ່ກັບອີ່ແມ່ຢູ່ ທັນໄດ້ມາຮອດ ກັບຄູຈ້ອຍກັບນ້ອງນິວ.
ຂອງຂ້ອຍກໍມີອ້າຍຮັກເນາະ ທາງຝັ່ງໄທ ອ້າຍຮັກເພິ່ນວ່າເປັນສ່ຽວກັນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຝາກມາໃຫ້ 1,000 ເນາະ ຝາກມາຂອງເຈົ້າ ຂ້ອຍບອກລາວວ່າ ຊິໄປທຳບຸນເນາະມື້ນີ້ ເພິ່ນກໍເລີຍຢາກຊ່ວຍຫັ້ນນະ ຢາກຮ່ວມທຳບຸນນຳ ກໍເລີຍຝາກມາ
ກໍຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳເດີ
ສາທຸເນາະ <laughs> ສາທຸ
ອະນຸໂມທະນາ ເປັນສະພານບຸນໃຫ້. ດຽວຖ້າອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ມາ
ທີ່ບອກແສນຊາວ
ມາຊື້ຂອງໄປຖວາຍເນາະ ເປັນນ້ຳໝາກພ້າວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ມີອີ່ຫຍັງເນາະ ເພາະວ່າຊິຊື້ມາແຕ່ພຸ້ນມັນກໍບໍ່ມີລົດຫັ້ນນະ ລົດ <laughs> ມັນບໍ່ມີລົດໃຫຍ່ເນາະ ມັນກໍເລີຍເອົາມາຍາກແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຊື້ມາແຕ່ພຸ້ນມັນກໍຊິຍາກແດ່ ກໍເລີຍລອງວ່າ ມາຊື້ເອົາຢູ່ຮ້ານຄ້າ
154,000
ຊື້ເອົາຢູ່ຮ້ານຄ້າແຖວນີ້ ເອົາເຖາະ ເອົາເງິນກ່ອນ ກໍໄດ້ມາຊື້ເອົາຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ ໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເອົາໄປຖວາຍເພິ່ນເນາະ ຊ່ຳນີ້ກໍໂອເຄແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຊ່ຳນີ້ກໍຄົງທີ່ແລ້ວ
ຟັງ ຟັງ ຟັງບໍ່ ນີ້ໆ ແລ້ວ
ກາບພຸ້ນ
ແລ້ວວ່າຈະກະນີພາໄປມຸນພຸດທະເຈົ້າມາສັນ ແລ້ວພຸດທະເຈົ້າອະນຸໂມທະນາ
ດຽວວ່າເຮົາ
ວ່າບັນດິດຜູ້ສະຫຼາດໄປຢູ່ໃນທີ່ໃດໆນີ້
ກຳລັງ
ຊິເຊີນພະສົງຂອງພະເຈົ້າມາສັນແລ້ວ ຊິບູຊາເທວະດາ ກໍຄືການອຸທິດບຸນນ້ອມນຶກຫາເຂົາ ເຫັນບໍ່? ນີ້ຄືຫຼັກການໃຊ້ຈ່າຍຊັບ ໄວ້ເບິ່ງຄືນວ່າໃຊ້ຈ່າຍແບບໃດນະ ມີວິທີ ເພິ່ນປຽບຄືກັນນ້ຳນີ້ນະ ນ້ຳໃນໜອງນີ້ ຄືບ້ານຄຳໄພນີ້ຊິມີນ້ຳບໍ່ ເຫັນບໍ່? ບ້ານເອງນີ້ກໍໄປຕັກເອົາມາກິນນະເນາະ ບ້ານເອງນະ ແລ້ວກໍບ້ານໃກ້ໆຄຽງນີ້
ເອົາຫຍັງ?
ເອົານ້ຳຜັກ ເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າກິນ
ບ້ານໃກ້ໆຄຽງນີ້ເຂົາກໍໄປຕັກເອົາມາກິນຄືກັນເດ້ນະ. ນ້ຳນີ້ມັນກໍບໍ່ສູນເປົ່າ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າປຽບເໝືອນສາບໍ່ທໍລະນີເນາະ ທີ່ມີທ່າຂຶ້ນ.
ໄປຍ່າງກັບແມ່ເຖົ້າທີ່
ຖວາຍເນາະ
ແນວຫັ້ນມັນນອນ
ຖວາຍອັນນີ້ເນາະ ຊິມາຖວາຍເພິ່ນ.
ມາລຽນໆກັນນະ ຄ່ອຍເກັບ
ຢາກມືດເດ້ເນາະ ມືດ. ມືດແນວບໍ່ໄດ້ເອົາແນວມືດ ມືດດອກແນວນີ້ນະ.
ດຽວຖວາຍ ນີ້ຄືເງິນແມ່ຝັ່ງໄທເນາະ ເພິ່ນໂອນມາທຳບຸນນຳ 1,000.
ໂອ້
ອ່ະ ຂອງອີນາງໜ້ອຍ.
ຮະ?
ຫຼືວ່າເອົາໄປເອງ? ເອົາໄປເອງ ອີໜ້ອຍເທື່ອໜຶ່ງ.
ພິຈາລະນາເລີຍເດີ ຊິໜີປາ ລູກພັດເຂົ້າມາ 11 ໂມງເລີຍ ຊິໄປຖ້າເລີຍວ່າ ວາງໄລຍະໃສ່.
ໃສ່ນຳກັນ
ໃສ່ນຳກັນ.
ນີ້ເດ້ ເຈົ້າຜູ້ຊາຍ ພັກຂຽນໃບປະຫວັດລະນະໃສ່ ເດ້. ເອີ ຂຽນໂລດ ນີ້ຄືຈັ່ງມີ
ສີ່
ໜຶ່ງຄອບຄົວເນາະ.
ຮະ?
ຄອບຄົວດອນ
ກະຂຽນຄອບຄົວ
ຂຽນຕໍ່ລົງ ຕໍ່ເລີຍ.
ເອົາທີລະອັນ ທີລະອັນ ເອົາທີລະອັນ ຄອບຄົວໜຶ່ງນີ້ ຄອບຄົວນີ້
ເອີ ກໍຍັງ
ຄອບຄົວທ້າວ
ຂອບທ້າວ
ຂອບທ້າວເນາະ
มุมหัวคำมุมเหมือนมาเนาะ ร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน
สาธุ
ສີເປັນໄວເນາະ.
ສີເປັນໄວ ໄວຂຽນ
ບໍ່ເຫັນຜູ້ໃດກໍຍັງຄືວ່າຂຽນໄວ້.
ເຫັນແລ້ວເຂົາກໍຈີບ ເຂົາກໍຖວາຍ ຖວາຍ.
ເປັນຖວາຍ ເພາະວ່າເພິ່ນ
ເດີຄວາມຫອມເນາະ.
ຕື່ນເຕັ້ນເດ້.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າພິຈາລະນາເອງເລີຍໂລດເດີ. ແມ່ນຊິວ່າໃຫ້ແຈ້ງໃຈແນວນັ້ນແນວນີ້ ຢ້ານເພິ່ນເວົ້າພື້ນບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ເວົ້າໄດ້ເດີ. ເຮົາໄປທາງດຽວກັນ. ແຮງຍິນດີນຳ ອັນນັ້ນ.
ຄືການຖວາຍປັດໄຈກະເພິ່ນຊິບໍ່ຮັບເນາະ ເພິ່ນຊິບໍ່ຮັບດ້ວຍຕົນເອງນະ ໃຫ້ຄາລະວະ ຫຼືວ່າສາລະວັດວ່າຊະ ເປັນຄົນຮັບເງິນແທນ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິເອົາແຕ່ໃບປະວາລະນາຂຽນໃຫ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າຕາມວິໄນກະບໍ່ໃຫ້ຮັບເງິນທອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ສາລະວັດຮັບແທນ. ຕອນນີ້ກໍຊິກິນເຂົ້າເນາະ ເພາະວ່າມີເພິ່ນແຕ່ງວ່າເຂົ້າໃຫ້ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສັນເຂົ້າເພນເນາະ.
ຄົນລະເຮືອນກັນບໍ່?
ໂດຍ
ຄົນລະເຮືອນ.
ອໍ ທີ່ໃຫ້
ນີ້ກໍຄົນລະເຮືອນ.
ຂອງກິນມີແຕ່ແນວແຊບໆ.
ເອົາ ກິນ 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 ກິນແລ້ວກໍຊິແດດຊິອ່ອນໆ ກໍພາກັນເມືອອີກ ລຸຍຕົມເມືອອີກເນາະ.
ຫົນທາງເນາະ.
ເຮັດຫົນທາງ
ປະສົມກັບຫົນທາງໄກລຳບາກເນາະ.
ກິນດີໆເດີ ຄິງເດີລູກເດີ ກິນດີໆເດີ. ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ.
ຕອນນີ້ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງວັດຢູ່ເທິງເນາະ ພາອີ່ແມ່ໄປເບິ່ງ ພາພວກແມ່ເຖົ້າໄປເບິ່ງ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນຫັ້ນນະ.
ວັດທີ່ໄອ້ດອນມາຖ່າຍຕອນນັ້ນຫັ້ນເນາະ.
ເອີ ເພາະວ່າບ່ອນນີ້ຊິເປັນບ່ອນເພິ່ນສັນເຂົ້າ
ບ່ອນເພິ່ນສັນເຂົ້າ ມີວຽກຢູ່ນີ້ເພິ່ນຈັ່ງລົງມາເນາະ. ຄັນບໍ່ມີວຽກເພິ່ນກະປະຈຳຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ.
ບໍ່ມີວຽກເພິ່ນກະຢູ່ເທິງ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາມາບັງເອີນພໍ້ເພິ່ນຢູ່ລຸ່ມເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປເທິງ. ອີຫຍັງລູກ? ໂດຍ ອັນນີ້ຈະເປັນອີຫຍັງກໍ ມັນເປັນພູບໍ່? ມັນຈະເປັນພູເນາະ ມັນຈະຊັນຂຶ້ນເລີຍ ແຕ່ກໍບໍ່ຊັນເຖິງຂະໜາດນັ້ນ ພໍສ່ຳລົດຂຶ້ນໄດ້.
ທາງນີ້ເປັນສວນມັນ.
ໂອ້ ສວນມັນພີ່ນ້ອງ.
แท้เขาบ่ได้ปลูกบ่ทันละปลูกบ่อยู่พี่ สามารถ ยังอันนี้ มีแต่ป่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เข้ามาก็เย็นช่วยๆ อึบอึบอึบโอ้ สามารถขี่รถเข้ามาฮอดนะ
จารย์เพิ่นมาเด้แต่มา เพิ่นมีห้องน้ำ
จะเฮ็ดลอยหอมเผื่อไว้เนาะ
บัดเวลาครูบาอาจารย์เพิ่นมาทางอื่นก็มาหลายองค์เด้บ่ได้มาผู้เดียวเนาะ
ภิกขุทั้งหลาย นี่ค่ะเพิ่นก็เขียนไว้
เพิ่นก็สิเขียนว่าไปเขาพี่ เขาพี่เด้ เขียงมานิ้ว อิหยังตะปุหรอ ห้องน้ำเลย ห้องน้ำเลย
มีบายเนาะบายนั่นก็มี
มีเบิด ยามเฮ็ดก็มีฮอดเฮ็ดผู้ใดเพิ่นว่า
เออนะ
แม่นบ่ยานะบ่แม่น
แม่น แม่นจักสิเถียงหยัง
ใบใหญ่อันนี้แหละ
โอ้ยมันงามใบใหญ่
บ่แม่น
เออ
มันก็ย้ายตอนเกิดเฮ้ย
อันนั้นบ่แม่น
บ่แม่น
นี่นี่ตัวนี้ค่ะแม่
อันนี้คือบ่อนเพิ่นอยู่เนาะ หรือว่าบ่อนครูอาจารย์เพิ่นอยู่
บ่อนนี่ค่ะบ่เออนี่บ่แนวนี้เพิ่นอยากสร้างแนวนี้นี่บ่เฮ้ย
ขาเตอร์
อืม
คือเว้าคือเพิ่นเว้าอีหลีหั้นแหละปลวกกินเนาะเฮาได้เบิ่งได้แต่เบิ่งแต่ปลวก
บ่อนนั้นก็เป็นบ่อน ย่างจงกรมหรือว่าเดินจงกรมเนาะในบ่อน
โอ้เพิ่นประจำนี่
เบิ่งที่เบิ่งเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
นี่แหล้วบ่อนเพิ่น บ่อนเพิ่นอยู่
เต็มไปด้วยป่า
ทางเพิ่นเดินจงกรม
มีบ่อนย่างจงกรมเดินจงกรม
อยู่เอ้ยไปไป ไปใช้กัน เออกระตุกนะ
เย็นดี
สงบสงัดดี
<laughs> ทางขยะเพิ่นก็ สำบายเนาะ แบบประหยัดที่ หยิบแยงใจเนาะ แม่ซื้อแบบถุงดำถุงขาวใส่
แม่ขาเตอร์ดิ ชื่อ ขาจ้ะ
อวบขึ้น
มีไม้มีเบิดมีทั้งไม้ดู่มีทั้งไม้แลง
เด้ไปนั่งแล้วมันก็มานั่งสมาธิดีเนาะ
ນີ້ກໍເມື່ອຍ່າງກໍນັ່ງ
ຍ່າງນັ່ງອັນນີ້
ມີໃຜພາຜູ້ໃດພາເພິ່ນຍ່າງ
ຂ້ອຍຍ່າງບໍ່ໄດ້ດອກ ຂ້ອຍຢ້ານຜີຫຼອກ
ຮະ
ຢ້ານຜີມາຍ່າງນຳ.
ຢ້ານຫຍັງເຮີ້ຍ
ອ້າວ ຢູ່ປ່າຜູ້ດຽວເດ້.
ເດ້ ຮອດຕີນເພິ່ນບອກ.
ເພິ່ນຊິກວດຕະຫຼອດເນາະ ເພື່ອຄວາມແປນ.
ດິນກະເນາະ ດິນກະເປັນຕາອັນນີ້ເນາະ.
ເອີ ມັນເປັນດິນ
ນີ້ດິນເປັນຄືປູນຫັ້ນນະ.
ຊິເຮັດຫ້າງກັນເນາະ.
ຜູ້ດຽວ
ຜູ້ດຽວນີ້.
ນີ້ຄືຈົວທຳຜູ້ດຽວ ເພິ່ນກໍມາປັດຢູ່ທີ່ນີ້. ນັ້ນເດ້ເພິ່ນປັດ
ຈົວເນາະ ຈົວເນາະ ເພິ່ນມາປັດ. ບໍ່ວ່າບໍ່ອອກ ບໍ່ອອກ
ບໍ່ແຫຼະ.
ບ່ອນເພິ່ນເດີນຈົງກົມ
ບໍ່ປະໝາດເປັນຍອດແຫ່ງກຸສົນ.
ສາມສີ່ກຸກ.
ຮະ?
ເອົາລົງກວນຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນກາງຍຸງ
ຍຸງເນາະ.
ໂອ້ ຍຸງຢູ່ປ່ານີ້ມັນຫຼາຍເລີຍຍຸງ.
ເພິ່ນຮັກສາຍຸງ ເພິ່ນເຮັດແນວນີ້
ມີແຕ່ປ່າ ຄັນມີແຕ່ຍຸງພຶບໆ.
ເພິ່ນຮັກສາຍຸງວ່າຍຸງກິນ. ແມ່ນນະ.
ມານອນມານີ້ຢູ່ນີ້ ມາບໍ່? ນອນຜູ້ດຽວຢູ່ນີ້. ຮະ?
ຂ້ອຍຢ້ານ.
ຢ້ານອີຫຍັງນະ?
ມາວັດຄຳໄຫ້
ກາງຄືນນີ້ຈະມືດຕຶບນະ.
ບໍ່ມີໄຟແຕ່
ມີນະ ມີໄຟແຕ່ເວລາຍ່າງຫັ້ນຫວາ.
ມັນຈະມືດຕຶບນີ້ນະປ້າ ເຂົາຈະຕັ້ງທາງຂຶ້ນໄປ
ຕອນນີ້ກໍຊິພາກັນເດີນທາງເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ຕຽມເມືອແລ້ວ.
ອ້າວ ບໍ່ໄດ້ວະ.
ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຈົບເລີຍ.
ກະເອົາບຸນມາຝາກນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາບຸນນຳກັນເນາະ ໃນຄລິບນີ້ກະ
ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາ
ເຮັດບຸນ
ເຮັດບຸນ.
ກະອະນຸໂມທະນາສາທຸນຳທີ່ມີແມ່ຈາກຝັ່ງໄທເນາະ ເພິ່ນໂອນເງິນມາ 1,000.
ສາທຸຫຼາຍໆເດີ. ແລ້ວກໍມີອ້າຍຝັ່ງໄທອີກ 1,000 ເນາະ ເພິ່ນໂອນມາ. ບ່າວນ້ອຍກໍເຮັດບຸນ ສາທຸນຳກັນ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ເອົາປຶບຕົວນີ້ໃສ່.
ສະບາຍດີ.